ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการทำ Pay per Click กับ AI Yellow ให้ทุกท่านทราบ ก็จะมี 4 ขั้นตอนง่ายๆครับ นั่นก็คือ 1. การสมัครและอัปเดตข้อมูลเพื่อยืนยันการทำ Pay per Click 2. การเข้าไปทำคลิก และ 3. รายได้และการรับเงินกับ AI Yellow 4. ครับ การอัปเดตสถานะเพื่อรับรายได้เพิ่ม ในขั้นตอนแรกนะครับของการสมัครและอัปเดตข้อมูลเพื่อยืนยันการทำคลิกเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องทราบก่อนว่าเว็บเพจส่วนตัวของผู้ที่แนะนำท่านมาชื่อว่าอะไรนะครับ โดยที่ท่านเข้าไปนะครับที่ www.aiyellow.com แล้วก็ slash แล้วตามด้วยชื่อของผู้ที่แนะนำท่านมา ก็จะเข้าไปหน้าเพจส่วนตัวของผู้ที่แนะนำท่านมา เท่านี้เองครับ ท่านก็คลิกคำว่ามาร่วมงานกับเรา แล้วท่านก็ดูทางด้านซ้ายมือครับ จะเขียนว่าเป็นส่วนหนึ่งกับทีมเราฟรีฟรีท่านก็เพียงแต่ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล ประเทศ จังหวัด เสร็จแล้วท่านก็คลิกคำว่าสมัครสมาชิกตอนนี้เลยนะครับ ระบบจะส่งข้อความไปในอีเมลของท่าน ท่านก็เพียงแต่เปิดอีเมลของท่านแล้วไปยืนยันข้อความนั้นนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอีกเพียงเล็กน้อย เมื่อท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะได้รับเพจส่วนตัวของท่านเองนะครับ ที่เขียนว่า www.aiyellow.com แล้วก็ slash แล้วก็ตามด้วยชื่อของท่านเองเลยนะครับ ท่านก็เข้าไปหน้าเพจส่วนตัวของท่าน เสร็จแล้วท่านก็ใช้อีเมลที่ท่านใช้สมัครในตอนแรกนะครับ แล้วก็ใส่ password เมื่อกรอกอีเมลและ password เรียบร้อยนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าสู่ระบบ ก็จะเข้าไปหน้าเพจแรกนะครับ หน้าเพจแรกใน Back Office ของท่านนะครับ ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือจะเขียนว่า Pay per click นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่า Profile Setup หน้านี้แหละครับ คือข้อมูลส่วนตัวที่จะต้องเข้าไปอัปเดตก่อนทำ Pay per click ท่านก็เลือกประเทศนะครับ วันเดือนปีเกิด ต้องตรงตามความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เพศ ภาษา เสร็จแล้วสถานะทางครอบครัวโสดนะครับ หรือว่าแต่งงาน รวมถึงสถานะทางการศึกษานะครับ แล้วท่านก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่อง ฉันยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดนี้ เสร็จแล้วคลิกคำว่าอัปเดตข้อมูลครับ ระบบจะแจ้งว่าอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองครับ เป็นการยืนยันว่าท่านพร้อมที่จะทำ Pay per click แล้ว ท่านก็คลิกออกเลยครับ และในขั้นตอนที่ 2 ครับ ก็คือการเข้าไปทำคลิกนะครับ การเข้าไปทำคลิกเนี่ยนะครับ ท่านก็เพียงแต่พิมพ์ตรงช่อง address ด้านบนนะครับว่า ppc.aiyellow.com ก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของ Pay per click ครับ ให้ท่านนำอีเมลกับ password ที่ท่านสมัครไว้ในตอนแรก มาใส่ใน 2 ช่องนี้ครับ ในหน้านี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านสามารถเลือกให้เป็นภาษาไทยก็ได้ครับ ก็จะเขียนว่า เริ่มเงินรายได้ขณะนี้ท่านก็เพียงแต่ใส่อีเมลนะครับใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็คลิกคำว่าเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะฮะจะเป็นหน้าแรกของการทำ Pay per click จริงๆแล้วครับ ระบบจะแจ้งว่า ท่าน มี Pay per click นะครับหรือว่ามีคลิกมีหน้าโฆษณาเนี่ยอยู่กี่ตัวนะครับและรวมทั้งหมด หน้าโฆษณารวมทั้งหมดกี่ตัวนะครับท่านก็เพียงแต่คลิกคำว่า start viewing นะครับ ad สีแดงๆทางด้านขวามือ เพียงเท่านี้เองครับ เมื่อเข้าไปหน้า ดูโฆษณาหน้าแรกชิ้นแรกนะครับระบบจะนับถอยหลัง5วินาทีจาก5 4 3 2 1แล้วก็0ครับ เพียงเท่านี้แหละครับ5วินาทีเสร็จการดูหน้าโฆษณา1หน้าเสร็จแล้วก็ให้ท่านคลิกตัวปุ่มสีแดงนี้นะครับทางด้านขวามือด้านบนนะครับเพื่อดูหน้าโฆษณาต่อไปในหน้าการดูหน้าโฆษณาต่อไปเนี่ยก็จะดูแค่5วินาทีเท่านั้นเอง เมื่อสิ้นสุดการดูหน้าโฆษณาอย่างในตัวอย่างนะครับเขาส่งตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เป็นการดูหน้าโฆษณา5หน้า เมื่อท่านดูครบระบบจะรายงานว่าดูครบแล้วนะ5หน้าโฆษณานะครับท่านก็คลิกคำว่า Close Session ออกไป เท่านั้นเองครับนี่แหละครับเสร็จระบบของการดูหน้าโฆษณาหรือการทำคลิกแล้วครับ คราวนี้เข้ามาเรื่องของ รายได้และการรับเงินกับ AI Yellow นะครับ รายได้และการรับเงินกับ AI Yellow ในกรณีที่ตัวท่านเองสมัครฟรี นะครับท่านจะได้รับรายได้ต่อคลิกเนี่ยนะครับ 0.6 สตางค์เมื่อท่านทำ12 คลิกนะครับก็จะได้รับรายได้ถึง 0.72 สตางค์เมื่อท่านทำคลิกถึง 1 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับท่านจะได้รับรายได้ถึง 43 บาท.20 สตางค์ถ้าท่านทำ คลิก 8 ชั่วโมงนะครับภายใน 1 วันนั้นนะครับทำ8 ชั่วโมงท่านก็จะได้รับรายได้ถึง 345 บาท.60 สตางค์และเมื่อครบเดือนครับ8 วัน8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ และครบเดือนท่านก็จะได้รับรายได้ถึง 10,368 บาท นะครับ ในกรณีที่2ครับในช่องที่2ตรงกลางนะครับถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกในสถานะ Active กับ AI Yellow แล้วนะครับก็คือตั้งแต่ Standard ขึ้นไป นะครับท่านจะได้รับค่าคลิกเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวครับ นั่นหมายความว่าราคาต่อคลิกที่ทาง AI Yellow จะจ่ายให้ท่านจะเป็น 0.12 สตางค์นะครับเมื่อทำ12 คลิก ราคาที่ทาง AI Yellow จะจ่ายให้ก็คือ 1.44 สตางค์ 1 ชั่วโมงท่านก็จะได้ 86 บาท.40 สตางค์เมื่อท่านทำ8ชั่วโมงภายใน 1 วันนั้นนะครับท่านก็จะได้รับถึง 691 บาท.20 สตางค์เมื่อครบ 1 เดือนครับ ท่านจะมีรายได้ถึง 27,336 บาท นะครับและในกรณีที่ 3 ครับ เมื่อท่านเป็นสมาชิกกับ AI Yellow เรียบร้อยแล้วในสถานะ Active นะครับ ท่านชวนเพื่อนเข้ามานะครับชวนญาติเข้ามาชวนคนรู้จักเข้ามาทำก็จะเป็นการสร้างสายงานต่อจากท่านนะครับท่านก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นไปอีกครับ รายได้นี้นะครับจะนับ5ชั้นลึกลงไปก็คือ5คนที่มาต่อกับท่านนะครับไม่รวมความกว้างครับความกว้างต่อจากท่านไปขนาดไหนก็ได้รวมถึงคนแรกนะครับเขาหามาอีก5คนคนที่2หามา5คนท่านก็ได้รับรายได้ตามชั้นลึก นะครับตามชั้นลึก5ชั้นไปเลยครับแล้วก็ตามแนวกว้างนะครับไม่จำกัดครับท่านก็จะได้รับรายได้นะครับต่อ1คลิกเนี่ยอยู่ที่ 0.15 สตางค์เมื่อทำ12 คลิก ท่านก็จะได้รับถึง 1.80 สตางค์เมื่อทำครบชั่วโมงครับเพียงชั่วโมงเดียวท่านจะมีรายได้ถึง100กับ8บาท และถ้าท่านทำครบ8ชั่วโมงนะครับภายใน1วันท่านจะมีรายได้ถึง864บาท นี่ต่อคนเท่านั้นนะครับต่อคนและเมื่อครบ1เดือนครับท่านก็จะได้รายได้ถึง 25,920 บาทครับในกรณีนี้คือใต้สายงานของท่านเพียงคนเดียวนะครับดูตัวอย่างด้านล่างครับในช่องสีเหลืองๆตัวอย่างนะครับ จะเป็นรายได้จากสายงานของท่านเพียง5คนหรือ5คนชั้นลึกลงไปไม่นับแนวกว้างนะครับ เมื่อ5คนทำงานท่านจะได้รับ5คนทำงานหรือ5คนทำคลิกนั่นเองท่านก็จะได้รับรายได้ถึง 0.75 สตางค์นะครับและในเขาทำได้ถึง12คลิกท่านก็จะมีรายได้ถึง9บาทแบบอัตโนมัติ เมื่อถึง1ชั่วโมงนะครับเขาคลิกกัน1ชั่วโมงรายได้จะขึ้นมาหาท่านทันทีเลย540บาทต่อ1ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วถ้าครบ8ชั่วโมงล่ะครับ สมาชิกของท่านใต้สายงานของท่าน ทำคลิกครบ8ชั่วโมงต่อ1วันตัวท่านเองจะมีรายได้ถึง 4,320 บาท ต่อวันนะครับและเมื่อครบ1เดือนครับท่านก็จะมีรายได้ถึง 129,600 บาท ซึ่งเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เอาละครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของรายได้ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการรับเงินกับ AI Yellow บ้างนะครับ วิธีการรับเงินกับ AI Yellow ก็เป็นวิธีที่ง่ายแสนง่ายเลยครับ นั่นก็คือ AI Yellow นะครับ จะโอนเงินเข้าไปใน Back Office ของท่าน นะครับ ใน e-wallet นะครับ เงินจะเข้าไปอยู่ใน e-wallet ของท่านแบบอัตโนมัติ นะครับ ทุก 24 ชั่วโมง เมื่อท่านทำคลิกภายในวันแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เงินจะโอนเข้าไปในบัญชี e-wallet ของท่านประมาณ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มของประเทศไทยหรือ 8 โมงเช้าของอเมริกานั่นเองนะครับ เท่านี้เองครับ ท่านก็สามารถที่จะเบิกเงินจาก e-wallet นะครับ เข้าธนาคารไหนก็ได้ในประเทศไทย นะครับ ง่ายไหมครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการอัปเดตสถานะนะครับ เพื่อรับรายได้เพิ่ม นั่นก็คือในกรณีแรกที่ท่านสมัครฟรี นะครับ ในกรณีแรกที่ท่านสมัครฟรี ก็คือท่านยังไม่ได้อัปเดตสถานะนะครับ ในกรณีที่ 2 นี่แหละครับ ที่เขียนว่าสมัครเป็นสมาชิก AI Yellow ตั้งแต่ STD ก็คือย่อมาจาก Standard ขึ้นไป และทำ Pay per Click จะมีรายได้เท่าไหร่ นะครับ ก็คือการอัปเดตสถานะเพื่อรับรายได้เพิ่มครับ ในการอัปเดตสถานะนี้นะครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ที่แนะนำท่านหรือ upline ของท่าน เพื่ออัปเดตสถานะเป็นสมาชิกแบบ Active และรับรายได้ในการทำคลิกเพิ่มครับ ติดต่อกับทาง upline ได้เลยนะครับ ขอคำแนะนำว่าอยาก Active เพื่อเป็นสมาชิก กับ AI Yellow ในสถานะ Active นะครับ ส่วนในกรณีที่ 2 ครับ ก็คือติดต่อกับบริษัทโดยตรงเพื่อ Active สถานะของตัวท่านเอง โดยการโอนเงินเข้าบัญชีครับ การโอนเงินเข้าบัญชีจะมีอยู่ 2 บัญชีนะครับ บัญชีแรกก็คือบัญชีของบริษัท จะชื่อบัญชี AI Yellow วงเล็บประเทศไทยจำกัดนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ AI Yellow วงเล็บ Thailand เป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 064 285 1829 ครับ ส่วนบัญชีธนาคารบัญชีที่ 2 นะครับ จะเป็นของคุณชาติชายวรรณสุทธิ ก็คือท่านประธาน AI Yellow ของทวีปเอเชีย นะครับ ชื่อบัญชีคือคุณชาติชายวรรณสุทธินะครับ ภาษาอังกฤษก็ชาติชายวรรณสุทธิ เป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 064 284 9301 เมื่อท่านโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านส่งชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ สลิปของการโอนเงิน หรือหลักฐานของการโอนเงิน มาที่อีเมล thailand@aiyellow.com นะครับ ถึงคุณชาติชายวรรณสุทธิ ประธาน AI Yellow ทวีปเอเชียแห่งประเทศไทย หรือโทรศัพท์มาหาท่านก่อนก็ได้ครับ ที่หมายเลข 081 781 3594 เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ เรื่องการทำ Pay per Click กับ AI Yellow นะครับ ในการสมัครการอัปเดตข้อมูล เพื่อยืนยันการทำคลิก การเข้าไปทำคลิกรายได้และการรับเงินกับ AI Yellow รวมถึงการอัปเดตสถานะ เพื่อรับรายได้นะครับ